สวนบ้านแก้ว พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งาน ล่าช้าเล็กน้อย เนื่องจาก มีการเปลี่ยนแปลงหลังคา โดยรื้อหลังคาเมทัลชีทออก และใช้กระเบื้องแผ่นเรียบ แล้วก็จะเอาหลังคาเมทัลชีทอันเดิมเนี้ย มาทำเป็นหลังคาโรงรถและห้องครัว ที่ต่อเติมออก มาภายนอก จะถือว่าเป็นครัวนอกนะครับ เพื่อความสะดวก แต่ก็จะมีส่วนซักล้างเพิ่มเติม ในส่วนนี้ นะฮะ คือเป็นการเพิ่มเติมแบบ ในส่วนนี้คือห้องครัว ซึ่งเป็นครัวใน จะมีการปูกระเบื้องและทำเคาน์เตอร์ ในส่วนนี้คือห้องอาหาร ซึ่งจะติดกับ ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น ในขนาดความกว้าง สี่ เมตรคูณเจ็ด เมตร และเพดานสูง สามเมตรครึ่ง ในส่วนนี้ก็ ถือว่าเป็นส่วนที่ โปร่งโล่ง ทำให้เห็นสวนนะครับ แล้วก็รวมทั้ง แทงน้ำสระน้ำที่อยู่ด้านหลัง สีจะเป็นสีออกส้มๆ ออกส้มๆผสม สี เป็นทราย น้ำตาล ส่วนห้องนอนทั้งสองห้อง จะทาด้วยสีเขียว ห้องนอนเพดานก็ประมาณ สองเมตรแปดสิบ ห้องนอนที่สอง จะมีประตูทางเข้า ที่สามารถเข้าห้องน้ำได้ เป็นห้องน้ำส่วนกลางได้นะครับ ส่วนห้องมาสเตอร์คือห้องนอนหนึ่ง จะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็ทาสีเขียวเหมือนกัน เหลือติดตั้งสุขภัณฑ์ กับงานไฟฟ้า ส่วนประตูหน้าต่างรอ ช่างมาติดตั้งอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเพดานห้องนี้จะเป็นเพดานหลังคาจั่ว ห้องนอนด้านหน้าเนื่องจาก จะอยู่ทางทิศตะวันตกและทิศใต้ นะครับ ผนังของบ้าน จะมีการเบิ้ลเป็นสองชั้นนะครับ เพื่อป้องกันความร้อน โอเค ขอจบ แค่นี้นะครับ ความคืบหน้าของบ้านสวน คาดว่าน่าจะเสร็จประมาณต้นเดือนมกรา ขอบคุณครับ